เกมไทยชื่ออาหารประเภทน้ำไข่พะโล้
โอ้โห
แล้วบอกไม่รู้
รู้อยู่แล้วอ่ะ
แกงต้มข่าไก่
รู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวดิ เนี่ยแหละอะไรวะไม่รู้แล้วจริงอันนี้อะไรไม่รู้
ปลาไหลแกงปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลอะไรล่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้
อะไรอ่ะต้มกะทิปลาทู อะไรวะ
หลน
ไม่จบ
หล่นปลาร้า ปลาร้าหล่น
ใช่
อ้าว
ไม่รู้ว่าปลาร้าปลาร้าต้มปลาร้าดองปลาร้าหมักปลาร้าเผา <laughs> ไม่รู้แล้ว
ปลาร้าทรงเครื่อง โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้กินนานแล้ว
ไม่รู้ว่า
แกงป่า แกงเลียง แกงปลาทูสายบัว
เฮ้ยแกงกะทิ
แกงกะทิสายบัวปลาทู แกงส้มชะอม ออฟต้มโคงป่า ขนมจีนน้ำยาน้ำยาน้ำยา
น้ำยาอะไรอ๋อ
น้ำยาลูก ยาอะไรอ่ะ
ไม่หนูรู้เหรอ ขนมจีนกะทิ
อันนี้ก็ไม่รู้
เออ มีอยู่นะเอาละ
แกงส้มแกงส้มไตปลาแกงไตปลาเฮ้ยอะไรวะ
เลย
แกงเหลืองปะ
มันไม่ใช่แกงส้มเหรอป้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันตอบ
แกงเหลือง
เออ
แกงเหลืองปลากระ
ไม่ต้องคมขนาดนั้นหนูรู้
ก๋วยจั๊บ
ไม่ใช่อ๋อหนูรู้
ต้มเลือดหมู
ไอเนี่ยแหละ
หนูรู้
อะไรอะ
ไม่รู้
อันนี้ตัวยากเลย
พระรามลงสง โอ้ยฉันรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
พี่บอลชอบไหมS&P อ่ะ
มา
ต้มฮ้องฮ้องอะไรสักอย่างอ่ะ
โอเคมัสมั่น เฮ้ยมันน่าจะถูกนะมัสมั่น
อะไรอ่ะต้มกระโดดกระแพงต้มกระโดดกระแพง จะบ้าหรือไง
ไอ้ที่ภาคเหนือป่ะภาคเหนือ
ต้องให้แม่ว่าถูกแล้วเมื่อกี้แม่ว่า
สตู
ภาคเหนือ
พี่บอลชอบที่ S&P อ่ะ
ใช่ใช่แต่แม่นึกชื่อไม่ออก
แม่หนูไม่รู้
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
อ๋อ
โอเคไม่รู้แล้วตีเลยตีเลย
หมูฮ้อง
หมูฮ้อง
แกงฮังเลอ่า